สักการะพระธาตุศักดิ์สิทธิ์อายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี วัดพระบรมธาตุวรวิหาร พระสุธีวราภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดชัยนาท เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุวรวิหาร วัดพระบรมธาตุวรวิหาร ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หมู่ที่ หก ตำบลชัยนาท อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ได้รับการสถาปนาเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหาร เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า วัดพระบรมธาตุวรวิหารมีนามเดิมว่าวัดพระธาตุ ตามประวัติกล่าวว่าสร้างเมื่อสมัยพระเจ้าศรีธรรมโศกมหาราช ท่านได้ส่งพระโอรสคือพระภัทรบดีศรีชัยนาทหรือราชันขาวมาสร้างพระสถูปเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมธาตุ โดยมีพระเถระได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุในส่วนของเกศธาตุมาบรรจุไว้เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งสอดคล้องกับพระราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก และกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งมีพระราชวินิจฉัยสอดคล้องกันว่า พระสถูปเจดีย์องค์นี้สร้างขึ้นก่อนในยุคสมัยที่อาณาจักรขอมเรืองอำนาจ มีรูปลักษณ์ที่แปลกกว่าที่ใด เพราะจำหลักจากหินทั้งองค์ ฝีมือช่างชาวอินเดีย ซึ่งเป็นที่เลื่อมใสยิ่งนักของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ในขณะที่ทรงผนวด พระองค์จะเสด็จมากราบนมัสการอยู่เสมอ โดยทรงมีพระราชศรัทธาว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุศักดิ์สิทธิ์ หากบนบานขอสิ่งใดที่ปรารถนาในด้านการงานจักสำเร็จได้ พระวิหารเก่าแก่คู่วัดพระบรมธาตุ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระยาลิไทย เมื่อราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ภายในพระวิหารมีบ่อน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีน้ำไหลออกมาตามธรรมชาติ อายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี พระประธานในวิหาร คือหลวงพ่อเพชรจำลอง พระพุทธรูปสำคัญที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงสร้างถวาย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งนับเป็นพระพุทธรูปเพียงองค์เดียวในประเทศไทย ที่มีพระนามาภิไธยของทั้งสองพระองค์ภายในพระวิหารยังมีรอยพระพุทธบาทจำลองเนื้อสำริดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า สร้างถวายให้กับวัดพระบรมธาตุวรวิหารในคราวเสด็จประพาสต้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสี่สิบเก้า หลักฐานที่ยังคงหลงเหลืออยู่ คือพระพลารับเสด็จรัชกาลที่ ห้า ซึ่งทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ปัจจุบันได้รับการบูรณะ แต่ก็ยังคงรักษาภาพลักษณ์ในแบบโบราณไว้ให้มากที่สุด วัดพระบรมธาตุวรวิหาร เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับประกอบพิธีพุทธาภิเษกของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ สายน้ำบริเวณหน้าวัดพระบรมธาตุถือเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่นำไปใช้ในพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา เป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยแปด แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทย หลวงพ่อทอง พระประธานในพระอุโบสถ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทอง เมื่อราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง องค์พระเป็นดินเหนียวปั้นฉาบด้วยปูน ลงรักปิดทองเหลืองอร่าม สง่างามอยู่ในพระอุโบสถ ภายในวัดพระบรมธาตุวรวิหาร ยังมีในส่วนของอาคารพิพิธภัณฑ์ ที่เก็บรักษาวัตถุโบราณอันทรงคุณค่า เพื่อให้ลูกหลานและคนรุ่นปัจจุบันได้ศึกษาหาความรู้ วัดพระบรมธาตุวรวิหารได้รับการทำนุบำรุงจากพระมหากษัตริย์หลายพระองค์ เพื่อให้ดำรงอยู่ในบวรพระพุทธศาสนา ต่อเติมเสริมคุณค่าให้วัดพระบรมธาตุวรวิหาร โดดเด่นเป็นสีสง่าแก่ชาวจังหวัดชัยนาทและคงอยู่คู่ประเทศไทย วัดพระบรมธาตุเป็นวัดเก่าโบราณมีอายุยาวนานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี เมื่อก่อนนี้ขาดการดูแลและบูรณะทำให้เกิดการชำรุดทรุดโทรม จนในปัจจุบันทางวัดพระบรมธาตุมีโครงการที่จะจัดสร้างและบูรณะปรับปรุงเสนาสนะต่างๆภายในวัด เพื่ออนุรักษ์ไว้ให้เป็นมรดกของชาติคงอยู่สืบไป